สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะพามาทำเค้กชาไทยสูตรเจ ไม่ใส่นมไม่ใส่ไข่ ปรับสูตรมาให้แล้วทานง่ายไม่ฝืดคอ พร้อมกับเทคนิคให้หน้าแตกสวยอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาชงน้ำชาไทยกันก่อนนะคะ ใช้ผงชาไทยจำนวน 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำร้อน 150 ml ใช้ช้อนคนๆให้ผงชาโดนน้ำร้อนให้ทั่ว เสร็จแล้ววางพักไว้สัก 2 นาที เมื่อครบเวลาก็เอาถุงชามากรองเอาผงชาออกค่ะ เราจะใช้น้ำชาทั้งหมด 100 ml ได้แล้วก็ไปผสมตัวเค้กกันเลยค่ะ ใช้น้ำตาลทรายทั้งหมด 120 กรัม ตามด้วยเกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชา แล้วก็น้ำชาที่เตรียมไว้ค่ะ ก็คนให้น้ำตาลและเกลือละลาย เสร็จแล้วก็เติมน้ำมะนาวลงไป 2 ช้อนชา จะใช้เป็นมะนาวสดหรือว่ามะนาวขวดก็ได้นะคะ จากนี้ก็ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ตามลงไปค่ะจำนวน 200 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชาครึ่ง แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีก 3/4 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ซึ่งเนื้อที่ได้เขาก็จะมีความหนืดๆผสมยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับตัวของเหลวเพิ่มลงไปค่ะ ก็เติมนมถั่วเหลืองลงไป 50 กรัมนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นนมถั่วเหลืองของแลคตาซอยรสหวานค่ะ เสร็จแล้วก็คนต่อให้เข้ากันจนเนื้อเนียน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวตามลงไปค่ะจำนวน 35 กรัม ซึ่งถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองแทนก็ได้นะคะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ก็ใช้พายปาดขอบอ่างเก็บความเรียบร้อยนะคะ ระหว่างนี้ก็ไปเตรียมตั้งซึ้งต้มน้ำให้เดือดรอเลยค่ะ ต่อมาเราจะมาตัก batter ใส่พิมพ์กันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นถ้วยจีบเบอร์ 3219 แล้วก็กระดาษรองอบเบอร์ 3219 เช่นกันนะคะ โดยเราจะตัก batter ใส่ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ค่ะ ขนมของเราก็จะขึ้นฟูสวยงามพอดีนะคะ 1 สูตรของเราก็จะใส่ได้ทั้งหมด 6 ถ้วยค่ะ ใครที่ต้องการทำในปริมาณที่มากกว่านี้ก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ซึ้งเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ โดยก่อนนึ่งเราจะใช้น้ำมันมากรีดหน้าขนมก่อนนะคะ ตัวหน้าขนมของเราจะได้แตกได้สวยงามค่ะ สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องทิศทางของการแตกของหน้าขนมนะคะ สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ ถ้าเรานึ่งด้วยไฟแรงหน้าขนมของเราก็จะแตกอยู่ดีนะคะ แต่อาจจะไม่มีทิศทางค่ะ ได้แล้วก็นำมานึ่งในน้ำเดือดนะคะ นึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ตัวขนมของเราก็จะค่อยๆสุกแล้วก็แตกบานเป็นดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วก็ยกขนมลงจากเตาแล้วก็รีบนำออกจากพิมพ์นะคะ ตัวก้นขนมจะได้ไม่แฉะค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้ระวังมือไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวขนมของเรายังร้อนอยู่ค่ะ ก็วางพักไว้ให้คลายร้อนสักเล็กน้อยก็สามารถจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เราก็พักขนมจนเย็นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ นี่นะคะ ดูความแตกฟูสวยงามนะคะ ตัวเนื้อขนมของเราก็จะมีความฟูนุ่มหอมกลิ่นชาไทย ทานง่ายแล้วก็ไม่ฝืดคอค่ะสำหรับรสชาติก็หวานกำลังดีนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเมนูง่ายๆ ไม่ใช้เครื่องตีไม่ใช้เตาอบก็แนะนำเมนูนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ